สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ ไลฟ์สดของผม วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อในเรื่องของ เราสามารถสำเร็จได้นะครับสูตรสำหรับ ความสำเร็จของคนขี้เกียจ เดี๋ยวเราวันนี้เรามาฟังกันว่าคนขี้เกียจอ่ะ เขาจะสามารถทำให้ชีวิตของเขาประสบความสำเร็จได้อย่างไรนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้ ค่อยติดตามไปนะฮะ สำหรับใครนะครับ ที่ได้ฟังเรื่องนี้แล้วรู้สึก เออว่ามันจริงว่ะ ฝากทุกคนนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ แบ่งปันสิ่งที่ท่านได้รับฟังนะสิ่งที่เป็นความรู้สิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นนะครับ ด้วยหัวใจที่แบ่งปันของท่านนะฮะจากใจในส่วนลึกของท่านที่ท่านอยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคน ส่วนมาก สิ่งดีๆต่างๆมันจะเกิดขึ้นกับคนที่มีใจดีเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้นะฮะ อีกสักครู่นะครับ โอเคนะครับ หลายคนอาจจะยังสงสัยว่า เฮ้ย การที่คนเราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ย มันต้องขยันใช่ปะ มันต้องแบบ มุ่งมานะอดทน นะครับ แต่ว่าเรื่องนั้นมันก็จริงอยู่นะฮะแต่วันนี้เราจะไม่พูดในเรื่องที่มันยากลำบากและก็เหน็ดเหนื่อยวันนี้เราจะพูดในเรื่องที่มันง่ายๆนะครับซึ่งหลายคนนะฮะชอบ หลายคน เอาจริงๆอ่ะทุกคนขี้เกียจหมดแหละฮะทุกคนที่เห็นขยันหมั่นเพียรเพราะเขามีจุดประสงค์บางอย่างที่จะทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงเขาก็เลยต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเขากระเตื้องขึ้น ด้วยการขยันทำงาน เก็บออมเงินอะไรพวกนั้น แต่วันนี้ครับผมจะมาพูดถึงเรื่องนี้ ตามที่ผมได้เกริ่นนำในหัวข้อ เราสามารถประสบความสำเร็จได้สไตล์คนขี้เกียจ นะครับ แต่ว่า ถึงแม้ทุกคนจะสงสัยในลักษณะนั้นแต่ว่าการขี้เกียจในที่นี้นะฮะมันต้องขี้เกียจให้ถูกที่นะครับ มันถึงจะประสบความสำเร็จได้ นะครับ จริงๆแล้วเงื่อนไขที่ทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ประสบความสำเร็จก็คือแบบคนขี้เกียจอะทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จสักทีรู้ไหม รู้ไหมครับว่าเหตุผลจริงๆมันคืออะไรเหตุผลจริงๆก็คือว่าการเริ่มต้นของเขานะฮะที่เราจะทำอะไรก็ตาม การเริ่มต้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับถ้าถ้าคุณเริ่มต้นไม่สำเร็จนะฮะ เหตุผลหนึ่งนั่นก็คือ คุณมีความมุ่งมั่นไม่แรงกล้าพอ เข้าใจไหมครับ ความมุ่งมั่นที่แรงกล้าเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จ ถ้าคุณทำอะไรแบบ ไม่จริงจังกับมันนะครับ คุณก็ไม่มีทางที่จะได้สิ่งนั้นมาครอบครอง ข้อที่สองก็คือว่าคนที่ทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จส่วนมากก็คือว่า ทำอะไรนะครับ คือยืนระยะไม่ได้ ล้มเลิกกลางคัน นะครับ ทำคือไม่ทำต่อเนื่อง เฉื่อยแฉะเละเทะครับ ตอนแรกที่กำลังเริ่มทำใหม่ๆอาจจะมีไฟ แต่พอไฟมอดดับลงก็ไม่สามารถที่จะเติมเชื้อไฟให้กับตัวเองได้ให้กับความมุ่งมั่นของตัวเองได้ มันก็กลายเป็นคนล้มเหลวไป นะครับเป็นคนที่ผลัดวันประกันพรุ่ง นี่เป็นเป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะที่คนส่วนใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จเลย คือคำว่าผลัดวันประกันพรุ่งนั่นเอง พรุ่งนี้ค่อยทำเอ้ยพรุ่งนี้ยังทัน เหลืออีกสองวันเอ้ยอีกตั้งสองวันน่ะ พอผ่านไปวันหนึ่งเอ้ยเหลืออีกตั้งวันหนึ่งน่ะผลัดไปเรื่อยผลัดไปเรื่อยๆ จนงานนั้นมันไม่สำเร็จสักที คุณต้องโทษใครครับถ้าถ้าผลลัพธ์มันเป็นแบบนั้น คนที่คุณต้องโทษคือใคร ก็ตัวคุณเองนั่นแหละครับ ก็ตัวคุณผลัดวันประกันพรุ่งไงครับคุณจึงไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต การเริ่มต้นนะครับให้สำเร็จในแบบฉบับของคนขี้เกียจนะครับ รู้ไหมครับว่าอะไรที่จะทำให้คนขี้เกียจเนี่ยประสบความสำเร็จได้ คือ แรงจูงใจครับคุณต้องมีแรงจูงใจที่หนักแน่นมากๆแรงจูงใจมีอยู่ด้วยกันสองด้านนะครับแรงจูงใจที่ผมจะพูดถึงมีอยู่ด้วยกันสองด้านก็คือ แรงจูงใจจากภายในครับ แรงจูงใจจากภายในหมายถึง เกิดจากที่ตัวของเราเองเนี่ยนะครับ สร้างแรงจูงใจให้เกิดขึ้นกับตัวเราเอง สั่งให้ตัวเองฮะ มีความมุ่งมั่น สั่งให้ตัวเองเนี่ยอยู่ที่เป้าหมายที่จะทำนั้นอย่างไม่ลดละแล้วก็ละเลิก ก่อนจะถึงเวลาที่มันจะประสบความสำเร็จ ในระหว่างทางที่เรากำลังทำตามเป้าหมายของเรามันมีอยู่แล้วครับมันจะมีคนประเภทหนึ่ง คนประเภทนี้หลายคนรู้จักดีครับหลายคนเคยเจอ ผมเรียกเขาว่าพวกนักดับฝัน อย่างเช่นวันหนึ่งคุณออกมาไลฟ์สด แล้วคนพวกนี้เขามาเห็นคุณไลฟ์สดอยู่ และพอไปเจอหน้ากันเฮ้ยว่าไงเพื่อนเป็นดาราแล้วนี่เฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ยเมื่อวานมึงทำอะไรของมึงวะเฮียไม่อายเหรอ พวกคนประเภทเนี้ยที่คุณจะเจอ เยอะบนโลกใบนี้มีเยอะ คุณต้องต่อสู้ ไม่ใช่ต่อสู้กับพวกเขานะครับแต่คุณต้องต่อสู้กับใจของคุณเอง สู้มันให้ได้ คนประเภทเหล่านั้นนะครับฟังดีๆนะฮะคนประเภทเหล่านั้นเขาไม่ได้มีอิทธิพลอะไรมาก แล้วเขาก็ไม่ได้มีค่าต่อผลลัพธ์ของคุณเลย เวลาคุณสุขเขาสุขกับคุณไหมเวลาคุณทุกข์เขาทุกข์กับคุณด้วยหรือเปล่า อย่างเช่น ถ้าคุณขับรถไม่เป็น แล้วคุณอยากจะฝึกขับรถ คุณกำลังฝึกอยู่เลย กำลังฝึกขับรถอยู่แล้วคนพวกเนี้ยเขามาเห็น เฮ้ย จะฝึกไปทำไมรถเมล์รถโดยสารก็มีไม่ต้องฝึกหรอกไม่ต้องอยากขับเป็นหรอกเว้ย พวกนักดับฝันครับ เฮ้ย หน้าอย่างมึงเหรอจะขับรถเป็น เดี๋ยวก็ไปชนคนอื่นเขาตายหรอก พวกนักดับฝันครับ เฮ้ย มึงจะอยากขับไปทำไมวะ ดูกูอ่ะกูยังไม่ต้องไม่เห็นต้องอยากจะขับรถเป็นเลย เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ แล้วคิดว่ามึงหน้าอย่างมึงอ่ะจะมีรถได้ <laughs> หน้าอย่างมึงจะมีรถได้เหรอเออ ไม่ต้องหรอกเชื่อกู พวกนักดับฝันครับ ถามหน่อย การที่คุณขับรถเป็นหรือไม่เป็นน่ะ คนคนนั้นนะฮะคนคนนั้นน่ะที่เขามาพูดกับคุณน่ะ เขามีผลอะไรกับชีวิตของคุณหรือเปล่า มันไม่ได้มีผลอะไรเลยถูกต้องไหมครับ ตัวของเราเองทั้งนั้นแหละครับที่เป็นคนรับผลเราขับรถเป็น เราก็สามารถทำประโยชน์ให้กับตัวเอง เขาก็ไม่ได้มาเดือดร้อนอะไรกับเรา สมมติวันหนึ่งนะครับ วันหนึ่งนะ คนที่บ้านของเราป่วย ป่วยหนักมากจะต้องส่งโรงพยาบาลโรงพยาบาลโดยเร็ว แล้วก็บังเอิญอีกว่ารถแอมบูเลนซ์น่ะช่วงนั้นมันก็ขาดด้วยเพราะมีคนเจ็บเยอะบังเอิญแล้วกันเป็นการสมมุติแล้วก็มีรถของญาติอยู่คันนึง ถูกต้องไหมมีรถของญาติอยู่คันนึง ซึ่งคุณเนี่ยมีหน้าที่จะต้องขับรถคันนั้น ไปส่ง ญาติของเราอะที่โรงพยาบาล แต่เราดันขับรถไม่เป็น และไอ้คนคนนั้นนะฮะคนคนนั้น ไอ้ที่เขามาบอกเราว่าเฮ้ยมึงจะขับรถไปทำไม เฮ้ยไม่มีความจำเป็นหน้าอย่างมึงจะมีรถได้ไง เขามีผลอะไรกับคนของเราไหมครับ ไอ้หมอนั่นมันก็ขับรถไม่เป็น ถ้าเราไปขอร้องวอนขอมันให้บอกเฮ้ยไปช่วยขับรถให้หน่อยกูก็ขับไม่เป็น เขามีผลอะไรครับ ไม่มีเลยถูกต้องไหม ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราเอง คุณต้องเอาชนะตัวเองให้ได้ มองเห็นภาพไหมครับ เข้าใจสิ่งที่ผมพูดใช่ไหมครับ เอาล่ะครับ แล้วการสร้างแรงจูงใจเนี่ย การสร้างแรงจูงใจให้กับตัวเองนะครับ เราจะทำได้ยังไง ก็อย่างที่ผมบอกไปครับ เราต้องมองเห็นเป้าหมายของเรา มองมันให้ชัดเจนครับ คุณต้องคิดถึงมันทุกเช้าค่ำ ทุกเช้าค่ำ เป้าหมายของคุณคืออะไร ตื่นมาก็คิดถึง ก่อนนอนก็คิดถึง ตอนกินข้าวก็คิดถึง พูดถึงมันบ่อยๆ บ่นถึงมันบ่อยๆ แบบนี้เขาเรียกว่าการใช้กฎของแรงดึงดูดอย่างถูกทาง สิ่งที่เราคิดถึงบ่อยๆ บ่นถึงมันซ้ำๆ บ่นถึงมันซ้ำๆ จินตนาการถึงมันซ้ำๆ สิ่งเหล่านี้ฮะ มันจะถูกดึงดูดเข้ามาหาเรา ถ้าวันนี้เรามีครอบครัว สมมติคุณผู้หญิงมีสามี สามีเป็นคนขี้เหล้าเมายาสำมะเลเทเมา โอ้โห ทำให้คุณต้องปวดหัวอยู่ร่ำไป แล้วคุณก็ไม่มีคำพูดดีๆหรอกครับ คุณพูดกับตัวเอง พูดกับคนอื่น แม่งผัวฉันมันไม่ได้เรื่อง ผัวฉันมันไม่มีความรับผิดชอบ ชีวิตฉันมันตกนรกทั้งเป็น เพียงแค่คำพูดแบบนี้ของคุณนะครับ ที่คุณพูดกับตัวเอง ที่คุณพูดกับคนอื่นน่ะ แล้วคุณคิดว่าคำพูดที่เป็นลบๆแบบนี้มันจะดึงดูดสิ่งที่เป็นบวกมาหรือเปล่าครับ ไม่มีทาง ถ้าคุณได้เรียนรู้และเข้าใจถึงหลักและแก่นแท้ของกฎของแรงดึงดูดจริงๆ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จแบบสไตล์คนขี้เกียจ คุณต้องใช้กฎนี้เข้ามาช่วยครับ กฎจักรวาลของแรงดึงดูด อย่าใช้แรงทำงานเพียงอย่างเดียว จงใช้สติปัญญา แล้วก็ใช้จิตใต้สำนึกของเราให้เป็นประโยชน์ จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยนะฮะ มันเป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึงเลยแหละ ถ้าหลายคนที่เคยศึกษามาพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทุกคนจะรู้ว่ากฎของแรงดึงดูดอ่ะมันเปรียบเสมือนกับยักษ์จินนี่ครับ เคยดูอาลาดินใช่ไหมครับ อาลาดินซึ่งถูตะเกียงสองสามครั้งแล้วจะมียักษ์สีสีฟ้าออกมาจากตะเกียง แล้วก็พูดกับเขาว่า กระผมจะทำให้ความปรารถนาของเจ้านายเป็นจริง คุณสั่งเขาสิครับ แต่คุณต้องใส่คุณต้องสั่งด้วยอารมณ์ที่เป็นสุขนะฮะ จิตใต้สำนึกของคุณต้องเป็นจิตที่มีความสุขและความสนุก ไม่ใช่จิตที่ตรมตรอมทุกข์ ทุกข์เศร้าหมองเศร้า คุณไม่มีทางหรอกครับ ที่จะประสบความสำเร็จได้จากการมีจิตใจแบบนั้น เข้าใจใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจงเตือนตัวเองบอกตัวเองซ้ำๆฉันจะเป็นคนที่มีความสุข ฉันจะเป็นตำนานของโลกใบนี้ ฉันจะเป็นที่พึ่งของวงตระกูล ฉันจะเป็นคนในวงตระกูลที่ประสบความสำเร็จสูงสุด ฉันจะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อย่างสุขสบาย ฉันจะมีลูกที่เป็นลูกที่ดีและเป็นอภิชาตบุตร ฉันจะมีสามีภรรยาที่เป็นเสมือนแก้วตาดวงใจและเป็นสิ่งสำคัญและเป็นคนที่สร้างความสุขให้กับฉันไปจนตลอดชีวิต โปรแกรมสิ่งดีๆนะครับพูดแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเอง เข้าใจใช่ไหมครับ ถ้าวันนี้คุณไม่มีความสุข คุณต้องบอกตัวเองว่าไม่ได้นะ อารมณ์แบบนี้ฉันไม่รับ คุณต้องไม่รับอารมณ์แบบนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโดนใครก็ตามมาพูดให้คุณรู้สึกทุกข์ใจ คุณต้องหยุดตัวเองในเวลานั้น ถ้าเดินออกมาได้ต้องเดินออกมา ถอยออกมาได้ถอย แล้วออกไปในที่สงบสงบและพูดกับตัวเองว่า ไม่เอา อารมณ์นี้กูไม่รับ ฉันไม่รับ กูจะรับแต่อารมณ์ที่ดีๆ ความรู้สึกที่ดีๆเท่านั้น เออ มันต้องอย่างนั้น มึงต้องสร้างอารมณ์ความรู้สึกดีๆให้กับตัวเอง เข้าใจใช่ไหมครับ และอีกข้อหนึ่งนะครับ ที่สำคัญไม่แพ้กัน หากคุณอยากจะประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องพัฒนาตัวเองครับ มีสามอย่างที่คุณต้องพัฒนาตัวเอง พัฒนาความคิด พัฒนาสติปัญญาของเรานะครับ มันเรียนรู้บ่อยๆ บนโลกใบนี้บนโลกออนไลน์ตอนนี้ฮะ มีโค้ชการตลาดเกิดขึ้น มีอาจารย์ของอาจารย์เกิดขึ้น คนที่เขาสอนในเรื่องของคนที่มีความคิดบวก คนที่ทำคลิป คุณสามารถไปติดตามคนที่ประสบความสำเร็จได้ ฟังแนวคิดของเขา เติมพลังความคิดของคุณให้เป็นความคิดที่สุดยอดเหนือของความคิดของคนธรรมดา คุณต้องทำให้ได้แบบนั้นนะครับ คุณจึงจะมีเขาเรียกว่า คุณจึงจะเป็นอีกคนหนึ่งที่มีหวังจะเป็นคนโปรดของจักรวาล ถ้าคุณทำอะไรแบบลุ่มๆดอนๆ วันนี้มีความสุข เฮ้ย ปลุกตัวเองให้มีความสุข พอเจอคนมาพูดลบๆใส่นิดหน่อย คุณก็อารมณ์ลบนั้นมาใส่หัว แล้วก็เก็บมาคิด ไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องความสุขอะไรที่ฟังความสุขอะไรที่ฟังมาหมด ลืมไปหมด มีแต่ความคิดลบเต็มหัวไปหมด จริงๆนะครับ เราสามารถเป็นแบบนี้ได้ แต่สิ่งที่คุณต้องจำเอาไว้อย่างหนึ่งคือ คุณต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจ เข้าใจใช่ไหมครับ พยายามบอกกับตัวเอง ว่าคุณไม่รับอารมณ์ที่เป็นลบ คุณจะมีความสุขกับปัจจุบันอย่างมากที่สุด เข้าใจใช่ไหมครับ และอีกข้อหนึ่งนะฮะ <laughs> ข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ก็สำคัญกับทุกข้อแหละครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ คนที่ขี้เกียจเนี่ย จะมี คุณต้องรู้นะครับว่าคุณเป็นคนขี้เกียจ คือผมรู้ตั้งแต่เด็กอะตั้งแต่เด็กผมรู้ตัวอยู่แล้วว่า ผมไม่ผมไม่ชอบการทำงานครับ เพราะมันเหนื่อย ผมเคยฟังโรเบิร์ตคิโยซากิฮะ หนังสือขายดีเรื่องพ่อรวยสอนลูก Rich Dad Poor Dad โรเบิร์ตบอกว่า คนที่ประสบความสำเร็จนะครับ เขาไม่ชอบการทำงานครับ คนรวยไม่ชอบการทำงาน แต่คนจนชอบการทำงาน เพราะอย่างนี้ไงครับ เขาจึงมีผลลัพธ์ในชีวิตที่ต่างกัน การทำงานของคนรวยกับคนจนนั้นต่างกันยังไงรู้ไหมครับ คือการทำงานที่ให้ผลลัพธ์ที่ต่างกัน คนรวยทำเพียงนิดหน่อย แต่กลับประสบความสำเร็จ คนจนมันทำตะบี้ตะบันทำอย่างหนักแค่ไหนก็ไม่สำเร็จ ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นครับ ก็เพราะว่าเราสู้กับการทำงาน การทำเงินที่ผิดด้าน เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ ทำงานผิดที่ สิบปีก็ไม่รวย แต่ทำงานถูกที่แค่ปีเดียวก็รวยได้ ยุคนี้ฮะการันตีเลยครับ ยุคนี้ทำได้แน่นอน แต่คุณต้องหมั่นเรียนรู้และพัฒนาตนเอง อย่างเรื่องจักรวาลแรงดึงดูดเนี่ย คุณควรที่จะไปศึกษานะครับ หรือไม่ก็ติดตามผมไว้ กดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์โพสต์นี้ออกไป ให้กับคนอื่น ให้เขาได้เห็น และให้เขาได้ตื่นรู้อย่างที่คุณได้ฟังผมอยู่ในตอนนี้ ชีวิตของคุณครับ วันนี้คุณลองตั้งเป้าหมาย คุณต้องการอะไร คุณต้องมีความมุ่งมั่นกับตัวเอง ถ้าคุณเจอพวกนักดับฝันนะ คุณอย่าไปเชื่อ พวกนักดับฝันนะพวกนักดับฝันก็คือพวกประเภทที่ว่า แม่งไม่สนับสนุนอะไรเลย แก่นนะฮะ แก่นที่ผมได้พูดไป แก่นของความสำเร็จจริงคืออะไรรู้ไหมครับ แก่นจริงๆ คือความสุขและความสนุกครับ คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความสนุกและความสุข เมื่อคุณทำมันด้วยความสุข คุณจะดึงดูดความสุขเข้ามา จำแค่นั้นฮะแก่นของมันมีแค่นั้นเอง แต่สิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องปลูกความคิดก่อน ปลูกจิตใต้สำนึกภายในของคุณ คุณอยากจะรวยแบบสบายๆหรือคุณอยากจะจนแบบนานๆอยู่ที่คุณเลือก อยู่ที่คุณเลือกอยากจะเป็นนะครับ
ไม่อยากเป็นหรอก
เข้าใจใช่ไหมฮะ
ไม่
แล้วก็วันนี้ก็ พอสมควรนะผมให้ความเอ่อมาให้แนวคิดอะไรบางอย่างออกไป หวังว่าทุกคนนะฮะ จะเก็บเป็นความคิดที่ดีแล้วก็เป็นประสบการณ์นะครับอย่าลืมนะฮะ ฝากไลค์ โพสต์นี้แล้วก็แชร์โพสต์นี้ออกไปเยอะนะครับยิ่งคุณให้ออกไปมากเท่าไหร่คุณจะยิ่งได้รับกลับมามากเท่านั้นครับ นี่ก็เป็นหัวใจข้อหนึ่งของความสำเร็จนะฮะ
จริง
ให้ออกไปเยอะๆนะฮะ <laughs> นะครับ โอเคแล้ว โพสต์หน้าไลฟ์สดครั้งหน้านะฮะผมจะกลับมาใหม่ หวังว่าทุกคนนะฮะจะยังคงติดตามกันนะครับแล้วก็แบ่งปันสิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับผู้คน และเจอกันในไลฟ์สดครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ
ครับ